กลับมาอีกครั้งกับ Ranch Simulator ความเดิมเมื่อตอนที่แล้ว เราได้สร้างเล้าไก่ขึ้นมา และทำแปลงผักปลูกพายแอปเปิลและได้ออกล่าสัตว์เพื่อหาเงินบูรณะฟาร์มเก่าๆของคุณปู่ที่ทิ้งไว้เป็นมรดกให้เรา กลับมาเฟื่องฟูได้อีกครั้งกับเราสี่พี่น้อง มาดูว่าเหตุการณ์ในฟาร์มของเราในวันนี้จะสุดวายป่วงแค่ไหน ไปรับชมกันได้เลยครับ ซึ่ง quest อันนี้นะครับ quest Nimble Rabbit ก็คือ quest ที่เราต้องล่ากระต่าย แต่ว่าเรายังไม่เจอกระต่ายเลยนะ เรียกได้ว่า quest ของคุณลุงเนี่ยมีแค่ quest ล่านะครับประมาณนั้น เดี๋ยวตอนนี้เราจะแวะเติมน้ำมันกันก่อนนะครับเพราะว่ารถจะน้ำมันหมดแล้วนะเราก็ต้องเสียเงินอีกแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราเติมน้ำมันกันเลยนะครับ โอเค ใส่เข้าไปเติมใส่รถเสร็จแล้วต่อไปเราก็ต้องเติมใส่ถังต่อนะครับ เอาไว้ใช้กับเครื่องเลื่อยของเรานะครับ เพราะตอนนี้ก็ต้องเลื่อยไม้เตรียมไว้เพื่อสร้างสิ่งอื่นๆ ผมกับแบ็คก็ต้องออกล่าสัตว์กันต่อไปนะครับ
ไอ้หลังหลังพี่หลังหลังข้างหลังข้างหลังพี่ข้างหลังมีสัตว์
วิ่งมาละวิ่งมาละเดี๋ยวรอจังหวะมันนิ่งรอจังหวะนิ่งนี่ไงเฮ้ยมีอีกตัวมีตัวข้างหลังเฮ้ยมันอยู่ตรงรถมันอยู่ตรงรถเหมือนมันจะขึ้นรถกับเราว่ะงั้นขึ้นเป็นแบบชิ้นแล้วกันนะน้อง
โอ้ยอ้าวขึ้นเนี่ยขึ้นแบบเป็นชิ้นเลย
ขึ้นแบบเป็นชิ้นนะโป้งตอนนี้คือเราก็ล่าสัตว์จนถึงกลางคืนนะครับ2 ทุ่มนะเดี๋ยวเราจะล่าล็อตนี้เสร็จจากนั้นเราไปแวะขายซื้อไก่กลับบ้านแล้วก็ไปนอนนะครับตอนนี้คือเราได้เนื้อมาพอสมควรเลยครับ8 ชิ้นเต็มหลังกระบะเลยครับเอาละครับตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มนะซึ่งเรานั้นจะไปที่ General Store เพื่อขายเนื้อกันก่อนโอ้ยมึงไปยังไงเนี่ยไอ้แบ็ค
โอ้โหพี่ผมขับเหมือนพี่เลยนะ พี่ไม่ต้องพูด
<laughs> อันนี้
พี่ยิ่งกว่านี้อีก
อันนี้แก้แค้นเลย
นี่ไม่ได้แก้แค้นไม่ได้แก้แค้นพี่ผมไม่แค้นพี่อยู่ละ
โอ้ย
เออปกติพี่ปกติพี่
ไปปกติก็ได้
เออนั่นแหละสิ่งที่ผมอยากจะพูดกับพี่แต่พี่ไม่เคยฟังผมเลย โดนบ้างโดนบ้าง นี่ตีลังกาตีลังกานี่ลงไปด้วยนี่
ไอ้เหี้ย แล้วมันเอาครบเลยพี่ทั้งจนต้นไม้ทั้งตีลังกา ลงเดินไปรอที่ร้านได้ไหม
ชิวชิวชิวธรรมดาเลยพี่
ขวา มึงไปซ้ายทำไม
อ้าวกูติ๊กอะไรวะเนี่ย เย้ถึงแล้วครับ
ก็จะถึงเนี่ย อ่ะลงมาเดี๋ยวไปขายเนื้อกันต่อนะครับแค่มาดูว่าล็อตนี้เราได้เท่าไหร่นะ8 ชิ้นราคา120เหมือนเดิมนะครับเต็มรถได้แค่เต็มที่8 ชิ้นนะชิ้นละ15 เหรียญอ่ะได้120 เหรียญ เงินเราตอนนี้ก็จะอยู่ที่180 เหรียญครับซึ่งยังขาดอีกเยอะเลยกว่าจะซื้อไก่ตัวผู้นั้นได้นะ อ้าว <laughs> รถไปไหนไอ้ เหี้ยมีแก๊ปแถวนี้มันกูเรียกแก๊ปเย้มันทิ้งผม ไอ้เหี้ยออกมาไม่มีเลยไม่มีวี่แววเลยอะ
อ้าวทำไมแบ็คอยู่นี่เนี่ย
สวัสดีพี่
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยทิ้งกู
พี่วินอยู่ไหนวะ
นั่นสิ อยู่ตรงนี้ไง นัดสุดท้ายนัดสุดท้ายของกู
โอ้โหย โอ้โหย
ถ้ายิงกันได้เนี่ย
ย่านอนเลยว่ะย่าเรา
เออพี่มัน cast อะไรกันไม่รู้อะพี่
เออ
เอาละครับตอนนี้เป็นวันที่4นะครับเวลา8 โมงเช้านะมาดูกันว่าไก่ของเราไข่หรือเปล่านะวันนี้ เฮ้ย3 ฟองเอาผลผลิตน่าจะอยู่คงที่ที่3 ฟองแล้วนะมี3 ฟองครับข้างล่างไม่มีนะมีแค่นี้เลย ออกมาทำไมอะน้องอยากเป็นต้มไก่อะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเก็บไข่กันนะครับวันนี้มี3ฟองนะเพิ่มจากเดิมนะครับจาก2เป็น3นะไก่ตอนนี้มีอยู่7ตัวโอเคเก็บไข่มาแล้ว1ฟองแล้วก็ใส่เข้าไปในตะกร้าตอนนี้มี5ฟองนะครับฟองที่6ใส่เข้าไปแล้วก็ฟองที่7อ่ะผมว่าน่าจะเอาไปขายแล้วนะเอาไข่ไปขายดูไหม
เผื่อมันรวยกว่าที่คิด
เออ
อาจจะพอได้ซื้อไก่ตัวผู้นะเดี๋ยวเราลองเอาไข่ไปขายด้วยนะไป
มัน
โอเคดูเหมือนว่า General Store จะใกล้บ้านเรากว่าที่คิดนะอ่ะมาถึงแล้วเรามาดูว่าราคาเท่าไหร่นะครับราคาของไข่แต่ละฟองฟองละ6เหรียญรวมกัน7ฟองได้42เหรียญ
สุดๆอ่ะ
โอเค ขายหมดเลย
พอซื้อพี่พอซื้อพี่
เอาล่ะตอนนี้เราต้องเดินทางกันไปตามมันทำมันนี่นะมันทำแหลกใส่ของได้นะพี่นะ
เฮ้ยพี่นี่มันตันเปล่า
ทำสแต็กใส่ของได้นะ
พี่ไปไหนอ่ะพี่ โอ้จะเหินขึ้นเลยอ้าวจะปล่อยกูออกนอกเมืองซะแล้วพี่กูไป
โอเคเอ้
เฮ้ยซ้ายซ้ายพี่ซ้ายซ้ายผมยิงเองพี่ผมยิงเอง
ยเจอแล้วเจอแล้ว แต่พี่ไม่มีนะพี่ไม่มีละพี่ไม่มีกระสุนละเฮ้ยมีข้างหน้าอีกตัวหนึ่งแบ็คเฮ้ย2ตัว3ตัวเลยแถวเนี้ยนิ่งละนิ่งละ
เลิกกระสุนสูตรลูก
สวยเอาเราดูเหมือนว่ากระสุนของเราตอนนี้จะหมดนะครับเดี๋ยวมาซื้อเพิ่มนะนี่เลย bullet โอ้โหแต่แพ็คหนึ่งได้24ลูกนะงั้นซื้อแค่แพ็คเดียวพอนะครับมันจะต้องประหยัดก่อนตอนนี้โอเค check out 40เหรียญได้กระสุนมาแล้วครับ24นัดนะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปล่าสัตว์กันเลย
ลงข้างหน้าแน่ๆเลยถ้าจำไม่ผิด
โหเยอะมากเลย
เฮ้ยหมาแบ็คเจอหมาเจอหมาโป้งนัดเดียวน้อง
เฮ้ย Predator ฆ่าหมาป่าก็ได้ฆ่าหมีก็ได้นะเห็นปะ
โอเคดูเหมือนว่าเราจะเข้าใจผิดกับ quest นะครับ quest Predator หมายถึงว่าแบบฆ่าพวกแบบสัตว์นักล่านะพวกที่มันแบบไม่เป็นมิตรประมาณนั้นก็หนึ่งในนั้นก็คือหมาป่าที่เรายิงไปเมื่อกี้ครับ
อุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย
พวกพี่ย่าก็ได้ล่าสัตว์รอเรานะครับเป็นซอยจุที่ทิ้งไว้ตรงนี้นะใส่รถเข้าไปเลย โอเคเราได้เนื้อมาเยอะเลยนะครับเอาล่ะได้เนื้อประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปขายเพิ่มนะไปรอบนี้เราได้เนื้อมาถึง10ชิ้นนะครับ150นะมีเงินพอที่จะซื้อไก่ตัวผู้นี่นะครับ Rooster นะครับไก่ตัวนี้250ไม่รู้ว่าซื้อไปแล้วมันจะคุ้มค่าไหมนะแต่เราต้องลองเสี่ยงดูอ่ะเช็คเอาไปหวังว่ามันจะทำอะไรนะไอไก่ตัวนี้ไปเดี๋ยวเราลองเอาไปใส่ในเล้าดู มาถึงแล้วเอาล่ะ ผัวคุณมาแล้ว <laughs> ไก่ตัวผู้นี้อาจจะผสมพันธุ์แล้วก็ออกไข่ออกไก่มาเพิ่มนะครับประมาณนั้นแหละเอาเลยไม่ต้องอายเอาเลย
เลย ไม่ต้องไงเฮ้ยเอ้าไก่ตัวนั้นหายไปแล้วพี่ไก่หายเฮ้ยมันรวมอยู่
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใช่วะพี่ผมว่าใช่วะ
ผสมพันธุ์หรือเปล่าพี่ว่านะอาจจะเป็นไปได้นะโอเคหวังว่าไก่ของเราน่าจะขยายพันธุ์แล้วแหละทีนี้อันต่อไปที่เราต้องมาทำนะครับก็คือคอนกรีตนะครับต้องหาเงินเพิ่มนะก็ต้องรดน้ำสับปะรดต่อไปเหมือนใกล้จะเป็นผลแล้วนะเอาล่ะดูเหมือนว่าผู้พี่ย่านะครับจะทำการตัดไม้ไว้เยอะแล้วเพราะฉะนั้นผมน่าจะเพิ่มแปลงมาอีกจะได้มีผลผลิตกันเยอะๆขึ้นเหมือนจะได้แปลงผักเพิ่มมาอีกแถวนึงครับอ่ะเราปลูกเพิ่มเข้าไปเป็นสับปะรดเหมือนเดิมนะแล้วก็ปลูกเพิ่มเป็นแตงโมนะครับตรงนี้ประมาณนี้4ต้นนะ เฮ้ยเสียงอะไรวะรังผึ้ง
เฮ้ย
ตัวนี้เราสามารถเอาไปเลี้ยงได้นะครับเหมือนจะทำฟาร์มเลี้ยงผึ้งได้นะ เฮ้ยยิงไม่ได้วะ หยิบเลย อุ้ย
ว้า
อุ้ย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 เหมือนต้องมีชุดเหรอหรือหน้ากากอะไรเหรอเหมือนยังทำอะไรไม่ได้กับรังผึ้งนี้นะครับไม่งั้นเราตายแน่เลยเอาล่ะคืนนี้เราจะออกล่าตอนกลางคืนนะครับเพื่อหาเนื้อนะ
เจออุ้ยเจอหมีเจอหมีรอก่อนก็ได้มาอุ้ยเฮียพี่ผมต้องใส่มันว่ะมันจะกัดผม
เปิดไฟฉายก็ได้ย่าจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนย่าน้องย่าย่าย่า
ร้อย
ย่ากูที่ยิงอยู่ย่า
พี่
ยิงอยู่พี่ตาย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 
สวยพี่ ผมเกือบตายพี่
เหมือนตอนนี้พี่ย่าเจอหมีเข้าให้นะครับแล้วก็ quest ตอนนี้เราฆ่าไปแล้ว3ตัวนะพวกสัตว์นักล่าต่างๆถ้าคืนนี้เราเจอหมีอีกหรือว่าหมาป่าอีก2ตัวเนี่ยเราก็จะเสร็จ quest เลยเหมือนจะได้รางวัลด้วยนะครับเอาล่ะวันนี้เราจะวิ่งเข้าป่าไปเพื่อหาออกล่านะครับทั้งกวางทั้งหมาป่าหรือว่าหมีเนี่ยมาดูว่าเราจะเจอตัวอะไร
เฮ้ยน่ะในรั้วบ้านนั่นคือตัวอะไร
กวาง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 เหมือนเขาจะเลี้ยงเลย
ไม่รู้แต่ฆ่าได้ไหม
ใส่เลย
มั้งแต่ไม่เป็นไรหรอกพี่
<laughs>
<laughs> นัดเดียวเลย
ไอ้เหี้ยหมีวะ ไอ้เหี้ยแม่งไม่ใส่ไอ้สัตว์ไม่มีแต่กู
ไอ้แบ๊ก
นี่มีอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัว เรียบร้อย
สวย
โอเครอบนี้เรียกได้ว่าได้มาเยอะเลยครับเอาละมาดูว่ารอบนี้เราจะขายเนื้อได้เท่าไหร่นะน่าจะเอาไปซื้อคอนกรีตได้ละเนื้อทั้งหมด14ชิ้นนะครับ210เหรียญ sell all เลยมีเงิน400โอ้โหน่าจะพอแล้วนะไปซื้อรถกัน
อ่ะ คนขีดไม่ใช่โอ้
เอาล่ะตอนนี้นะครับเราเหลือ quest อีกแค่ตัวเดียวนะสำหรับหมาป่าหรือว่าหมีเนี่ยเราจะพยายามหาให้เสร็จนะครับเดี๋ยว
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เอ้ยเอาเลยเนี่ยพูดปุ๊บเจอเลยเอาล่ะเราเจอหมีตัวนี้ปังปังเรียบร้อย
เอาเลยพี่ สวยพี่ผม
quest เสร็จแล้ว
เอาเนื้อมาด้วยเนื้อมาด้วย
ได้เนื้อด้วย อ้าว โอเค ได้เนื้อมา4ชิ้นโอ้ไม่ทำอะไรระบาดพวกนั้นอะ
เออจริงไม่ทำอะไรเลยว่ะ
ไม่เอาอะไรเลย
กำลังเดินทางกลับบ้าน
โอ้เล่นเป็นปะเนี่ยเกมเนี้ย
ไปกลับบ้าน
พี่พังบ้านมันให้หมดพี่
เอาไปส่ง
หยิบพวกขึ้นมา
ไปส่ง hunter ก่อนนะ
hunter ขายเนื้อซื้อคอนกรีต
แล้วก็ไปซื้อคอนกรีตจากนั้นก็นอนพุธตอนเช้าเราก็ทำบ่อน้ำให้เสร็จเอ้ย
เอาว่ะไม่มีปัญหาว่าวันนี้พี่กู เออเนี่ยมีปัญหาละ
มีปัญหากับมึงเนี่ย โอ้ย
มันทำไมขึ้นไม่ได้วะพี่
ขึ้นไปทางปกติแล้วมั้ยมาดูกูกับมึงว่าใครจะถึงก่อนกูอยากรู้เหมือนกัน
เฮ้ยพี่ไอ้เหี้ยรถน้ำมันหมด <laughs> mark ไว้ก่อนนะว่าอยู่ตรงไหน
อย่าเอาถังนี้ไปให้มันนะงั้นมันเติมไม่ได้ย่า
ใช่พี่ต้องวิ่งมานะพี่ต้องวิ่งมานะพี่ตรงเนี้ยต้องผมเลยพี่
พี่อาต้องไปซื้อน้ำมันแล้วก็วิ่งมาที่นี่
โอ้ my god
ซื้อหลับตั้งใจ
พี่ยา mark ยังพี่ยา mark ยัง
ไหนเอ็งอยู่ตรงไหนโอ้โหความโคตรไกล
เอาล่ะต่อไปนะครับเราก็มาส่ง quest กันมาดูว่าได้เงินเท่าไหร่นะ โอ้ยได้ไรเฟิล
อุ้ยได้เงิน
ไม่ได้เงินแต่ได้ปืนมาแทนต่อไปก็เหลือ
เฮ้ย
quest สุดท้ายนะครับก็คือ quest หากระต่ายที่มันวิ่งเร็วนะซึ่งผมรู้แล้วว่าหายังไงต้องไปจุดสีน้ำเงินตรง map นะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่มีกระต่ายอยู่และตอนนี้ผมต้องวิ่งไปเพราะไอ้แบ็คแม่งขับรถไม่ดูน้ำมันนี่ครับไรเฟิลที่เราได้มานะกระบอกนี้เลยเดี๋ยวผมจะเดินทางไปยิงกระต่าย
พี่วินดู map ดิพี่
นะ
พี่ยาแบบโรงงานหนักมากอะ
ย่าไปเติมน้ำมันแล้วก็ไปหาตรงนึงอ่ะเออต้องไปสุดทางนู้นตรงนู้นอีกอ่ะมึงคิดว่าไงวะ
แล้วไอ้เหี้ยไม่มีรถด้วยประเด็นอ่ะแล้วพี่ย่าอยู่ตรง gas station ครับต้องวิ่งมาที่ โอ้ไอ้เหี้ยตีนเขาฝั่งนี้
แม่งขี่รถไม่ดูตาม้าตาเรือ
นี่ครับตอนนี้ผมมาถึงสถานที่นี้แล้วกระต่ายแถวนี้นะเขาบอกว่าจะมีกระต่ายแถวนี้ให้เราล่าดูดิ
ต้องจับไปให้มันนะอย่ายิงนะ
อ๋อต้องจับเหรอ
ใช่มันให้เดลิเวอรี่อ่ะต้องจับอ่ะ
เฮ้ยได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
เฮ้ย อ๋อเออ
มันอยู่ไหนวะกระต่ายได้ไม่เจอวะ
หรือมันนอนอยู่วะพี่
เราวิ่งหาแถวเนี้ยเนาะไม่น่าหรอกมั้งหายากจังอ่ะ
ขอเกณฑ์คนหน่อยครับ
เห็นอะไรก่อนแม่งเดินตาเหลือกนั่นน่ะ
ภาระของผมมาทิ้งไว้ให้ที่พี่หมดละ
<laughs> โคตรเหี้ยเลยเอ้ยเหี้ยไม่เจอจริงๆนะกระต่ายตอนนี้พวกเรากำลังหากระต่ายนะครับน่าจะไม่ใช่ quest ที่ง่ายขนาดนั้นนะแต่กระต่ายน่าอยู่บริเวณนี้แหละไม่เห็นมีเลยว่ะพี่กระต่าย
หรือว่าอย่างที่แบ๊กบอกว่ามันออกหากินตอนกลางวันหรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้นะเพราะว่ามันผมดูทั่วแล้วไม่เจอเลย
เราพี่ยาเอาอันนี้มาก่อนเอาถังมาก่อน
พี่ยาเอารถมาส่งพวกเราทีนะ
ใช่
โอลิชิต
<laughs>
แล้วตอนกลับเดี๋ยวผมขับให้เอง
โอเค
อย่าเลยเหี้ย
มีพี่ต้องผมต้องผมพี่ต้องผมต้องผมต้องผมพี่ต้องผมต้องผมขอบนี่พี่ผมส่องนี่ผมส่องอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างนู่นนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
รอ เอานี่ไงนี่จับ
จับนะจับนะพี่เอาเลยพี่จับเลยจับเลยจับเลยข้างล่างน่ะเออ
นี่ไงได้มาแล้วครับกระต่ายโอเคกว่าจะหาเจอเดี๋ยวเราเอาไปให้คุณลุงนะครับทีนี้ไม่แน่แล้วว่าเขาจะให้อะไรเรามาอีกนะหรืออาจจะเป็นเงินหรือไม่ก็ของก็ได้หรืออาจจะเป็นกระต่ายเอาไว้เลี้ยงอะไรอย่างงี้ก็ได้
อ่า
ขอเป็นเงินเถอะวะ
ขอรับเป็นเงินสดแล้วกัน
ก่อนรถก่อนได้ พี่ถึงรถว่ะ
อย่าคิดถึงเลย
คนมึงไม่ควรมีรถอ่ะคนมึงอ่ะ
ไม่ควรอ่ะอย่าซื้อรถอ่ะ
โอ้โหพี่
เอาล่ะมาถึงบ้านคุณลุงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว้เอากระต่ายไปให้คุณลุงกันว่าเราจะได้ของอะไรเป็นการตอบแทนหรือได้เงินหรือเปล่านะครับอ่ะคุณลุงเอากระต่ายไป
เย รถเรา ไปมันจะ 200
เฮ้ย 200 แล้วก็ตอนนี้เหมือนจะมีภารกิจเพิ่มนะก็คือภารกิจหันซึ่งเหมือนจะเป็นภารกิจใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทำแล้วกันนะเดี๋ยวลองรับไว้นะโอเคนะครับเหมือนจะเป็นภารกิจเดิมนะครับหาเนื้อมาเหมือนเดิมนะซึ่งจะได้เงินกับคุณลุง200เหรียญเหมือนเดิมนะน่าจะเป็นภารกิจที่เราทำได้เรื่อยๆแล้วหรือเปล่าไม่ชัวร์นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทำแล้วกันเดี๋ยวตอนนี้เราไปขายเนื้อที่เรามีก่อนแล้วก็ไปซื้อคอนกรีตนะครับโอเครอบนี้นะครับ60เหรียญนะ4ชิ้น เรียบร้อยเงินรวมของเราตอนนี้มี660เหรียญโคตรเยอะและตอนนี้ก็จะเช้าครับ6โมงเช้าแล้วนะเราล่าสัตว์ทั้งคืนเลยครับแล้วก็ทำ quest โอเคนะครับตอนนี้เรามาถึง hardware store นะครับต้องมาดูว่าคอนกรีตราคาเท่าไหร่นะพอไหมเงินที่เรามีคอนกรีตต้องใช้20กิโลนะครับซึ่งมีถุง5กิโลกับถุง50กิโลถ้า20กิโลอ่ะเราต้องซื้อ4ถุงน่าจะประหยัดกว่า50กิโลนะครับมา100เดียวโอเคคอนกรีตพอแล้วนะครับแต่ขนไปได้ไหมไม่รู้อ่ะเช็คเอาละครับดูเหมือนว่าคู่มือของเกมนะครับจะบอกว่าไก่เนี่ยมันจะมีช่วงเวลาของการวางไข่ของเขาแล้วก็เรื่องสำคัญที่สุดคือการขยายพันธุ์ไก่นะครับไก่ที่ไข่ออกมาแล้วครับจะมีไข่2ประเภทไข่ที่มีเชื้อก็คือหมายถึงว่าไข่นั้นจะสามารถฟักได้กับอีกไข่หนึ่งคือไข่ที่ฝ่อไม่มีเชื้อไม่สามารถฟักได้อันนั้นเราแยกไปขายนะครับไข่ที่มีเชื้อเราก็ปล่อยให้แม่ไก่กกไปนะครับเพื่อให้เกิดเป็นลูกเจี๊ยบออกมาขยายพันธุ์แต่อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับก็คือกล้องเอาไว้ส่อง ว่าไข่นั้นมีเชื้อหรือไม่มีโอเคเดี๋ยวเราจะไปซื้อกันก่อนนะครับซึ่งอุปกรณ์นี้เป็นอุปกรณ์ที่มีประโยชน์ตอนนี้นะครับเราต้องไปที่ General Store กันก่อนเพื่อไปซื้อกล้องส่องไข่นะครับอ่ะดูเหมือนว่ามันจะเป็นเครื่องที่ตรวจไข่นะเป็นเครื่องนี้นะครับ Overscope นะไม่ใช่กล้องนะเป็นเครื่องเอาไว้ตรวจไข่100เหรียญนะครับไม่แพงนะ
อัจฉริยะ มา
เช็คเอาท์ไปเลยเรียบร้อยนะครับได้มาแล้วเครื่องตรวจไข่
มาอยู่ข้างหน้าพี่ ไม่ใช่ข้างหน้านี้ข้างหน้ารถพี่โอ้ยเล่นมุกตัวนี้ นี่มุกของจริงเขาเล่นกันอย่างนี้ <laughs> เราเล่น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 
เอาล่ะถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเราจะใส่คอนกรีตเข้าไปก่อนเลยนะครับเอาล่ะบ่อน้ำของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่เลยบ่อน้ำนี่มีน้ำอยู่ข้างล่างนะอ่ะเดี๋ยวเราจะลองเอา ถังน้ำมาตักดูนี่ไง นี่ไง
อ่า
ทีนี้เราก็จะมีน้ำแล้วโอเคต้องมีคนกดคนหนึ่งแล้วก็คนหยิบคนหนึ่งนะครับนี่ครับเราก็จะมีน้ำใช้เรื่อยๆเลยนะอย่างนั้นเลยนะครับเดี๋ยวรดน้ำกันก่อนเหมือนต้นสับปะรดของเราก็จะเริ่มโตแล้วนะครับตอนนี้ทีนี้เราลองมาตรวจไข่กันดูว่าแล้วไข่นั้นจะสามารถฟักได้หรือเปล่าอ่ะไม่ต้องออกมาออกมาออกมา ออกมา ไม่ต้อง
อยากเสือกอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะลองหยิบไข่ออกมาดูนะครับแล้วก็ใส่ไข่เข้าไปตรงนี้นะโอเคใส่ไข่เข้าไปเดี๋ยวขออนุญาตเก็บไข่ก่อนนะครับก็คือเก็บไข่แล้วไปตรวจทีเดียวนะครับเก็บไข่มาแล้ว2ฟองนะผมผลิตตอนนี้มีแค่3ฟองนะเราจะลองตรวจดูทั้ง3ฟองนี้ดูนะครับใส่เข้าไปใส่เข้าไปโอเคจากนั้นก็กดเช็คนะนี่เลยมันจะเป็นยังไงเอ่ย อ๋อนี่คือเปิดดูอย่างนี้เลยไข่ฟอจะเป็นยังไงอ่ะลองเอามาวางบนโต๊ะดีๆก่อนดีกว่าอ๋อนี่ไงนี่ไงมันจะบอกเลยมันจะบอกเลยว่าไข่ไหนมีเชื้อเนี่ยนี่ไงครับมีไข่ที่ปฏิสนธิ1ฟองนะไข่อันนี้ครับเราจะต้องเอากลับเข้าไปในเล้าไปวางไว้ที่รังนะครับเพื่อให้แม่ไก่นั้นฟักนะ
อ๋อ
อ๋อไข่ปฏิสนธิเป็นหน้าตาไงลองหยิบออกมาถือในมือได้ไหมขาวหรือว่า
อ่ะเป็นอันนี้มันก็ไม่น่าแตกต่างอ่ะพี่ต้องตรวจอย่างเดียวต้องตรวจอย่างเดียวไม่สามารถมองภายนอกได้ตรวจเสร็จแล้วก็แยกไข่ออกมาอ่ะมีฟองเดียวนะครับที่ปฏิสนธินะเพราะฉะนั้นเราจะเอาให้แม่ไก่ฟักไว้นะครับก็น่าจะวางไว้แถวๆนี้แหละซึ่งเราจะวางไข่ไว้ตรงนี้ครับนี่เลยแบบนี้นะเดี๋ยวแม่ไก่ก็น่าจะฟักแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูต่อนะครับว่าแม่ไก่จะฟักหรือไม่นะครับซึ่งไข่อันนี้อย่างที่บอกนะครับไข่อันนี้ก็สามารถนำไปขายได้เลยนะมันเป็นไข่ที่ไม่มีลูกไก่หรือมีการปฏิสนธิอะไรในไข่นะครับเฮ้ยเฮ้ยโตแล้ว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 เอาครับดูเหมือนว่าแตงโมจะโตไวกว่าสับปะรดด้วยนะครับตอนนี้เอ้ยน้องชายผมถอดรองเท้าขึ้นเตียงแล้วเว้ย
อ๋อแสดงว่า
ธรรมดาพี่ไอ้พวกไม่ถอดอ่ะ
อ่ะมึงลองลุกดิมึงลองลุกขึ้นมาดิ
ก็ไม่ใส่ตั้งแต่แรกอะ
<laughs> ไม่ได้ใส่ตั้งแต่แรก เอาละครับตอนนี้แปลงผักของเราสับปะรดก็ออกดอกออกผลเรียบร้อยนะครับซึ่งทั้งแตงโมด้วยและบ่อน้ำของเราก็ใช้งานน้ำได้อย่าง infinity เรียบร้อยนะครับก็สามารถตักน้ำได้เรื่อยๆเลยเอาไปให้ไก่กินเอารดน้ำต้นไม้เอารดน้ำผักซึ่งตอนนี้ก็มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับเราจะขยายแปลงผักหรืออาจจะขยายพันธุ์ไก่เพิ่มและก็ <laughs> แล้วก็อาจจะเลี้ยงวัวอาจจะสร้างสิ่งก่อสร้างเพิ่มนะครับ
บ้านนะจะอะไรอ่ะ
เอาแล้วสำหรับคลิปนี้ต้องพอไว้แค่นี้ก่อนไปเจอใหม่คลิปหน้านะครับ